มันอยู่ไหนอะลูก โอ้ไล่ยุงให้แม่ได้ด้วย ไปยัง ไปยังลูก โอ้มันไปแล้วล่ะลูกมันไปแล้ว ลงมา ลงมาเดี๋ยวตก มันไปแล้วล่ะลูก มันไม่อยู่แล้ว ไปเดี๋ยวแม่ปิดไฟ มันไปแล้วไม่มีแล้ว ยุงมันมาตอมมันมาตอมไฟ บ้านถ้าเห็นเด่นเด่น เด็กตายอยู่นะ โอ้ เห็นอยู่บ่ลูก คือบ่เห็น สาวตุ้มเสียขาให้มันตายซะก่อน เดี๋ยวเธอบ่เห็น เห็นไหมลูกเห็นไหมอ่ะ นี่ แม่จะฆ่าให้มันตาย จังค่อยบ่มาตอมคุกกี้จัง ว่าล่ะตายแล้วลูก ไม่มีแล้วหมดแล้ว ไม่มีแล้วลูก หืม ไม่มีแล้วลูกมันไปแล้ว มันไปแล้วลูก มันไปหมดแล้วแม่ไล่มันไปหมดแล้ว แม่นอนตรงนี้มาลงมา หนู ไม่มีแล้วลูก เร็วๆเดี๋ยวแม่ปิดไฟ เดี๋ยวแม่ปิดไฟ ปิดไฟยัง ปิดไฟยังลูก มันไปแล้ว ไม่มีหรอกลูก มันไปแล้วยุงไปแล้วลูก มามานอนมา เร็วๆ เร็วๆ แม่ปิดไฟแล้วนะ แม่ปิดไฟแล้วนะ ไปแล้วล่ะลูกมันไปแล้ว มันไปแล้ว